เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมบาบาบูมครับ ก็นี้จะมารีวิวเซิร์ฟ Minecraft กันนะครับ ก็ มาดูกฎกันเลยนะครับ ก็ ข้อข้อหนึ่งก็ห้ามขอ โอ พี นะครับ ข้อสองห้ามขอยศยา ข้อสามห้ามขอของ ข้อสี่ห้าม เดี๋ยวนะ ข้อสี่แอดห้ามให้ โอ พี คนอื่น ข้อห้า ห้ามพังบ้านคนอื่น ข้อหก ห้ามตีกันนอกจาก พี วี พี ข้อเจ็ดห้ามใช้ mod ข้อ ถ้าไม่ทำตามเออแบน ไอ พี นะครับ นะ ก็อย่าลืมทำตามกันนะครับไม่งั้นแบน ไอ พี เลยนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เซิร์ฟนี้ก็ผมได้เป็นแอดมินนะครับอืม เซิร์ฟก็เพิ่งดีใหม่ก็เลยเข้ามาช่วยเขาหน่อยนะครับ อืม โอ้ยโอ้ย มามาดูตรง free item นะครับของเซิร์ฟเวอร์ free item ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ก็จะมีไม้ขาว ไม้โอ๊ก ธรรมดา melon seed เมล็ดแตงโม เมล็ดข้าว cobblestone แก๊ส แก้ว กระจกกระเหล็ก แล้วก็เซิร์ฟนี้เขาก็แจกพวก เครื่องมือ iron นะครับ ก็มาดูกันเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ ไอ พี ไว้ใต้ล่างคลิป ก็อันนี้ก็จะมาดู shop กันครับ shop ก็จะมี ตามนี้เลยนะครับ อืม คุณก็ดูอ่ามาถึงเดี๋ยว ไปดู home zone กันครับ home zone ก็ยังไม่มีใครมาสร้างบ้านนะครับ ก็ก็อย่างที่บอกนะครับเพิ่งรีเซิร์ฟใหม่ก็ ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามากันนะครับอืม ครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็น subscribe comment แชร์เพื่อลินะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายครับ